สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงนะ ภาพรวมการงานการเงินความรักโชคลาภให้กับ สิบสอง ราศีคลิปนี้เป็นคลิปของราศีมีน หรือว่าชาวลัคนาราศีมีนก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ กลุ่มชาวราศีมีนนะคะ มีดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสบดีเลขศาสตร์เป็นเลขห้านะคะ กลุ่มราศีมีนเป็นบุคคลที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ ดาวพฤหัสบดีนะคะ เป็นกลุ่มของธาตุดินนะ แต่ว่าชาวราศีมีน หรือว่าชาวลัคนาราศีมีนเป็นธาตุน้ำนะ กลุ่มชาวราศีมีนนะคะ ก็จะเป็นคนที่อาจจะมีจิตใจที่รวนเรแปรปรวนได้ง่ายนะ แต่ว่าเป็นบุคคลที่สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสังคมได้เป็นอย่างดีนะ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของการสื่อสาร การถ่ายทอดความรู้นะคะ วิชาการ เป็นครูบาอาจารย์นะ แต่ว่าแล้วก็เป็นคนที่ชอบบ่น ชอบแนะนำ ชอบสั่ง ชอบสอนนะ จนทำให้คนอื่นอาจจะรู้สึกรำคาญด้วยนะคะ แต่นะ มีเหตุและผลในการสั่งและสอนนะคะ จึงมักที่จะได้รับการยอมรับจากบุคคลอื่นนะคะ ดูน่าเคารพยกย่อง น่าเชื่อถือนะคะ แต่ว่าชาวราศีมีนน่ะเป็นคนที่เย่อหยิ่งนะคะ หลงตัวเอง หรือว่าบ้าอำนาจ ในบางครั้งก็อาจจะเหมือนกับว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ฉะนั้นกลุ่มชาวราศีมีนนะคะ หากท่านนะคิดอยากจะให้เหมือนกับว่าเราพูดหรือว่าเราแสดงออกไปในรูปแบบของการสั่งสอนนะ ก็ให้เปิดใจรับฟังคนอื่น ยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นนะคะ แล้วก็รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนบ้างนะ อย่าเย่อหยิ่ง หรือว่าแสดงความที่แบบเหมือนว่าเรารู้อะนะคะ ในความรู้บางอย่างนะคะ เราอาจจะไม่รู้บางอย่างก็ได้ ฉะนั้นนะ ให้อ่อนน้อมถ่อมตนบ้าง จะเป็นการดีในการดำรงชีวิตนะ คนอื่นจะได้ไม่รู้สึกหมั่นไส้นะคะ อาจจะเหมือนกับว่าเออการใช้ชีวิตนะกับบุคคลอื่นเหมือนกับว่าเออถ้าแบบเราใช้อำนาจนะ พูดจาข่มเหงคนอื่นเนี่ยนะคะ อาจจะทำให้คนอื่นรู้สึกหมั่นชาหมั่นไส้อิจฉาเราก็ได้เช่นกันนะคะ กลุ่มชาวราศีมีนในเรื่องของการงานเนี่ยนะคะเอ่อเป็นดาวพฤหัสบดีนะคะ สถิตอยู่ที่ราศีเมษนะคะ อยู่ภพกดุมภะฉะนั้นกลุ่มชาวราศีมีนก็ต้องเป็นคนที่เหมือนกับเอ่อขยันทำงานหาเงินหรือว่าเอ่ออาจจะเป็นคนที่มีทรัพย์สินเงินทองนะคะ เงินฝากเงินเก็บเงินออมนะคะ มากมายนะ ที่เป็นของพ่อของแม่นะคะ อาจจะยังไม่ได้แบ่งสรรปันส่วนหรือว่าเป็นในเรื่องของ เอ่อเงินมรดกนะ เงินพินัยกรรมต่างๆก็ได้ อาจจะทำประกันของคุณพ่อคุณแม่ไว้เยอะนะคะ ก็ต้องรอนะคะ รอ ในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ จะมีดาวศุกร์เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินแล้วก็ความรัก จะยกเข้าราศีมีนทับลัคนาชาวราศีมีน ร่วมกลุ่มกันกับดาวราหูนะคะ ดาวอังคาร แล้วก็ดาวอาทิตย์ด้วย ส่งผลนะคะ อย่างไรต่อชาวราศีมีนดาวศุกร์เนี่ยยกเข้าราศีมีนเป็นนะอิทธิพลคือเป็นมหาอุด นะในเรื่องของความสุขความสำเร็จการเงินนะการเสี่ยงโชคด้วยก็ได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับบุญเก่านั่นแหละนะคะ สร้างบุญเยอะ ถ้าใครเหมือนสร้างบุญเยอะทำบุญเยอะทำกรรมดีเยอะนะคะ บุญกุศลตรงนี้ก็จะหนุนนำในเรื่องของการเสี่ยงโชคโชคลาภ นะ แต่ถ้าใครที่ทำกรรมชั่วในสิ่งต่างๆนะคะ ศีลห้านะคะ บกพร่องเนี้ยก็อาจจะเหมือนว่าอาจจะ ได้รับอิทธิพลนะของ ในเรื่องของบุญนะคะ น้อยนะคะ ฉะนั้นก็ให้เหมือนกับประคับประคองตัวเองให้อยู่ในศีลธรรมมากๆนะคะ กลุ่ม ที่สองนะคือดาวอาทิตย์นะจะมีการโคจรย้ายวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ ก็จะไป เอ่อร่วมกลุ่มกันกับดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวศุกร์เนาะนะคะ แต่ว่าดาวศุกร์เขาจะย้ายอีกครั้งหนึ่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ เป็นปะ แต่ว่าก็มีอิทธิพลของดาวอาทิตย์ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีร่วมด้วยนะ จะส่งผลทำให้ในเรื่องของการเงินของชาวราศีมีนนี่ โอ้โหนะ ฟูฟ้า ได้มาจากในเรื่องของการงานด้วย ได้มาจากในเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วย ได้มาจากในเรื่องของเออเงินเก็บเงินออมเงินตกเบิกต่างๆมากมายนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับบุญนั่นแหละนะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีหมายถึงบุญ บุญที่สร้างบุญที่ทำกรรมดีที่ทำนะ ถึงจะส่งผลให้ชาวราศีมีนนะมีโชคมีลาภนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ก็มีดาวเกตนะคะ จะมีการโคจรย้ายเข้าราศีกุมนะคะ ภพวินาศของชาวราศีมีนนะคะ ดาวเกตมีกำลังมากเลยอะในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ ฉะนั้น บาปบุญคุณโทษนะคะ ที่ได้สร้างสะสมมานะคะ เห็นผลทันตาแน่นอน นะคะ สร้างกรรมดีก็จะได้รับนะ ความดีได้รับบุญกุศลนะ ได้รับโชคลาภความสำเร็จ สร้างกรรมชั่วมานะ ทำบาปก็นะ เห็นผลทันตาเลยนะคะ ฉะนั้นไม่ว่าคุณคิดจะทำอะไรนะ กรรมดีกรรมชั่ว เห็นผลทันตาภายในเดือนเมษายนนี้แน่นอนนะคะ อันนี้คือไม่ได้ขู่อ่านตามดวงดาวนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าเออนะมีอะไรกับชาวราศีมีนหรือเปล่าไม่มีนะคะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับนะ กรรมดีกรรมชั่วที่คุณทำนั่นแหละนะ จะส่งผลช้าส่งผลเร็ว ก็ขึ้นอยู่กับนะคะ ดวงดาวที่มีอิทธิพล หรือว่านะ บุญทำกรรมแต่งนั่นแหละนะคะ ทำดีก็ได้ดีนะคะ แต่ว่า ก็จะช้าเร็วนะคะ ก็มีระยะเวลาของเขาเองนั่นแหละนะคะ ต่อมานะมีดาวอังคารยกเข้าราศีมีนนะ เป็นจุลจักรนะ ชาวราศีมีนเนี่ยจะมีความขยัน มีความขัด เออ มีความอดทน มีความขยันมุมานะนะ เป็นคนบ้างาน บ้าเงิน บ้านะคะ เหมือนกับว่า โอ้โหนะคะ อยู่นิ่งไม่ได้ จะขยันขันแข็งกระดุกกระดิกนะคะ เออ ทำงานบ้าระห่ำเลยทีเดียวนะ ไม่กลัวเหน็ด ไม่กลัวเหนื่อยอะไรทั้งสิ้นนะคะ ทำหมด มีอะไรให้ทำ ทำหมดเนี่ยนะคะ ขยันมากนะ ก็ใช้สิ่งตรงเนี้ยนะคะ เอ่อ ไปหาเงินนะ ไปสร้างเนื้อสร้างตัวนะ ไปหารายได้ นะ ขยันเก็บ ขยันออมนะคะ ไม่ใช่ขยันใช้นะ มีนะ ขยันใช้ก็มีนะ หาเยอะนะ ก็ใช้ออกไปเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีดาวราหูทับลัคนานะ หามาได้เยอะก็ใช้ออกไปเหมือนกันนะ เออ บางคนบางท่านก็อาจจะใช้เงินเก่าออกไปด้วยนะคะ หามาหนึ่งหมื่นใช้หนึ่งแสนก็มีนะคะ ถ้าใช้ไปในทางที่ถูกก็คือแบบหามาหนึ่งหมื่นนะ แต่ไปต่อยอดนะคะ ได้เงินแสนมาก็ได้ หรือว่าบางคนบางท่าน เอ่อ ได้เงินมาหนึ่งหมื่นนะ เอาไปซื้อทองนะคะ เออ เก็บไว้ก็ได้เช่นกันเนี่ยนะคะ คือแบบทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์ต่ออนาคตข้างหน้านะคะ จะแบบว่า หาเงินหมื่นนะ เพื่อที่จะมาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมนะ หาเงินหมื่นเพื่อจะมาซื้อโทรศัพท์นะคะ iPhone เครื่องละสี่ห้าหมื่นมันไม่ไหวไม่ได้นะคะ ยิ่งนานวันไปนะ พวกนะกระเป๋าแบรนด์เนมโทรศัพท์ iPhone ต่างๆนะ มันก็เหมือนกับว่า เอ่อ ลด ลดหลั่นนะคะ เอ่อ ลดคุณค่าลดราคาลงไปนะ เราซื้อทองเราออมเงินนะคะ เก็บเงินไว้ดีกว่านะคะ ก็ระวังตรงนี้ด้วย เพราะมีดาราหูอ่ะนะ สร้างความอยากได้อยากเด่นอยากดีอยากดังความโลภละโมบโลภมากไปในทางที่ผิดนะ ไปในทางที่แบบทำให้ตัวเองสูญเสียก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อมานะคะ เอ่อ ดาวศุกร์ก็โคจรย้ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะ แต่เป็นประนะ ก็อาจจะเหมือนกับว่าไม่โดดเด่นเท่าไหร่ในเรื่องของการเงินนะ แต่ว่าก็ ยังมีอิทธิพลของดาวพฤหัสบดี ร่วมกันกับดาวอาทิตย์นะ ก็โดดเด่นในเรื่องของการงานนะ สิ่งที่ทำนั่นแหละนะคะ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ แล้วก็นะคะ ในช่วงของวันที่ สามสิบ เมษายนนะ ดาวพฤหัสบดียกเข้าราศีพฤษภ นะคะ ภพสาชะ ฉะนั้นนะ มีโอกาสที่เหมือนกับว่า เอ่อ ชาวราศีมีนนะ มีโอกาสที่จะเดินทางนะคะ กลับต่างจังหวัดนะ ต่างถิ่นต่างแดนนะ เพื่อที่จะไปดูแลคนในครอบครัวไปท่องเที่ยวนะ ไปใช้ชีวิตนะ ไปใช้ความสุข เอ่อ ไปร่วมกับครอบครัวเนี่ยนะ เป็นการเดินทางเยี่ยม เออ ก็เป็นธรรมดานะ เป็นช่วงเทศกาล แต่บางคนท่านคือแบบเขาเดินทางในช่วงของเดือน เดือนเม เอ่ย เดือนพฤษภาคม นะคะ เพราะว่าชาวราศีมีนจะเลือกที่จะเดินทางหลังสงกรานต์นะ ในช่วงของเดือนพฤษภา แต่ส่วนมากนะคะ บางคนท่านก็จะเลือกในเทศกาลก็มีนะ แต่ชาวราศีมีนเขาจะเลือกไปเที่ยวนะ ไปสักการะนะ แบบให้คน เอ่อ ถนนมันบางๆก่อนนะคะรถไม่ติดก่อนถึงจะกลับบ้านอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นการไปเที่ยวหลังเทศกาลนะคะของชาวราศีมีน เรามาดูกันนะคะว่า ในเรื่องของโชคลาภเงินทองของชาวราศีมีนโดดเด่นไหม นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการออกไปทำงานหาเงินสร้างรายได้นะคะให้กับตัวเองนะ การเสี่ยงโชคนะก็มาจากรถรายานพาหนะที่ใช้ นะคะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของไพ่ยิปซีนะจะทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนในช่วงของเดือนเมษายนนะคะเป็นแนวทางเป็นแนะนำทางให้ ว่าอย่างไร การงานการเงินของชาวราศีมีนในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ เพราะว่าเกี่ยวข้องกันนะคะ The Hermit อืม ก็มีในเรื่องของการ คิดนะคะศึกษา หาข้อมูลนะคะเรื่องในเรื่องของการที่เหมือนกับว่าอาจจะคิดอยากจะลงทุนเพื่อที่จะสร้างรายได้นะคะผลประกอบการการลงทุนนะหุ้นหวยรวยเบอร์นะคะหรือว่าการที่แบบเหมือนออกไปหาเงินหรือว่าหาเงินนะเพื่อที่จะเหมือนกับว่ามาหมุนก็ได้บางคนท่านก็มีรายได้ประจำบางคนท่านก็คิดอยากจะหารายได้เสริมก็มี นะคะหรือว่าศึกษาหาในเรื่องของ ธุรกิจนะคะโซเชียลออนไลน์ด้วยก็ได้อะนะคะแต่ว่าเหมือนกับว่าอาจจะ ไม่มีความรู้ในด้านนี้ก็เลยทำให้กลุ่มชาวราศีมีนนะอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการศึกษาหารายได้นะทางโซเชียลออนไลน์สักเท่าไหร่นะก็เลยรายได้ประจำนะก็จะเป็นมาจากงานประจำงานที่ทำซะมากกว่านะคะ ถ้าแบบเรียนรู้อย่างจริงจังก็ทำได้นะชาวราศีมีนการเงินเป็นอย่างไรบ้างนะคะมีในเรื่องของการคิดจะลงทุนมีในเรื่องของการศึกษาหาข้อมูลในเรื่องของการลงทุนนะคะหรือว่าการขอสินเชื่อด้วยนะคะการการขอยื่นนะยื่นกู้นะกู้ซื้อบ้านซื้อรถนะคะซื้ออะไรที่มันเป็นหลักเป็นฐานกู้นะคะซื้อความมั่นคงให้กับตัวเองอะนะบางท่านก็เหมือนกับว่าคิดอยากจะกู้ซื้อบ้านนะซื้อรถ อะไรนะที่มันเหมือนกับว่าสร้างความมั่นคงอะนะผ่านแน่นอนนะใครคิดที่จะเหมือนกับว่าขอสินเชื่อนะคะยื่นเงินกู้นะคะ โชคลาภนะคะโชคลาภมาจาก อืมโชคลาภอาจจะไม่โดดเด่นนะช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่รอคอยสิ่งที่ปรารถนานะการเสี่ยงโชคไม่โดดเด่นเท่าไหร่ แต่นะโชคลาภในเรื่องของการงานโดดเด่นมากในเรื่องของการเงินที่มาจากการทำงานโดดเด่น นะแต่อาจจะเหมือนกับว่าทำให้ชาวราศีมีน นะคะเหมือนกับว่ายังไม่ไม่พอใจกับสิ่งที่ได้นะคะจะต้องมีความขยันมากกว่านี้จะต้องเก็บเงินมากกว่านี้จะต้องคิดจะลงทุนอะไรก็ได้ที่ทำให้เหมือนต่อยอดนะคะก็ได้เช่นกันนะคะแล้วก็เออความรัก ชาวราศีมีนโดดเด่นไหมความรักนะมีโอกาสสำหรับคนโสดอะนะคะอาจจะมีโอกาสที่จะพบเจอความรักที่มันมาในรูปแบบของ เอ่อความรักที่มีความแตกต่างกันนะคะอาจจะไปพบเจอ คนรักนะที่แบบมีลักษณะนะคะ แตกต่างจากเรานะสวยหล่อเกินไปนะรวยเกินไปดีเกินไป ก็ได้นะคะทำให้ชาวราศีมีนอาจจะคิดว่าเอ้ยเป็นไปไม่ได้ก็ได้หรือว่าความรักตรงนี้นะมันยังไม่มั่นคงพอมันยังไม่เหมาะสมที่จะมีความรักนะแต่เหมือนกับว่าอยากจะมีคน นะคะคบคนคุยนะเพื่อที่แก้เหงาแก้เซ็งนะคะแต่ก็กลัวในเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่นะ เออนะกลัวเหมือนกับว่า ทำให้ตัวเองไขว้เขวก็ได้นะ เหมือนคนโสดชาวราศีมีนจะฝักใฝ่ในเรื่องของการทำงานซะมากกว่าความรักนะจะไม่โดดเด่นเดี๋ยวจะไปเจอความรักความสัมพันธ์ที่แบบไปแอบรักเขาข้างเดียว นะคะราศีมีนเนี่ยจะเป็นพลังงานของคนไปแอบรักเขาข้างเดียวหรือว่าไปรักคนที่สวยนะรักคนที่แบบ สวยมากรวยมากดีกว่าเรามากนะแล้วมันเป็นไปไม่ได้อย่างนี้ก็ได้แล้วเกิดความผิดหวังนะคะ แล้วก็ความรักของคนมีครอบครัวล่ะเป็นอย่างไรชาวราศีมีน The World นะคะไพ่ The World ออกมาแสดงว่าความรักของคนที่มีครอบครัวนะมีความสุขนะคะแต่ว่าความสุขตรงนี้นะมันมาในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่แบบ เอออาจจะต้องมีโอกาสที่จะ ทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของการเงินนะคะการจับจ่ายใช้สอยนะคะที่อาจจะเหมือนกับว่าเออชาวราศีมีนเนี่ยนะอาจจะ มีการนะขอความช่วยเหลือจากนะคุณภรรยาคุณสามีนะแล้วก็รู้สึกว่า คุณภรรยาคุณสามีอาจจะ คิดว่าการใช้จ่ายของชาวราศีมีนฟุ่มเฟือยนะมีการปฏิเสธความช่วยเหลือ นะหรือว่าเราอยากจะได้กระเป๋าแบรนด์เนมนะคะอยากจะให้คุณสามีซื้อให้อยากจะอยากจะได้ทอง นะอยากจะได้โทรศัพท์ใหม่อย่างเงี้ยนะแต่คุณสามีไม่ยอมซื้อให้ก็ทำให้นะเกิดความผิดพลาด นะความผิดหวังได้นะคะก็เกิดการ ผิดใจกันได้นะคะ ก็เหมือนกับว่าอย่าเพิ่งอยากได้อะไรนะที่มันเกินตัวนะคะหรือว่าอยากอวดนะอะไรที่มันเหมือนกับว่าเออยังเราเรายังมีค่าใช้จ่ายต่างๆมากมาย นะคะรออยู่เนี่ยนะอย่าเพิ่งอยากได้นะไอ้สิ่งที่มันแบบโทรศัพท์เก่าๆนะคะก็ใช้ไปก่อนแล้วกันนะคะทองเส้นเก่าก็ใส่ไปก่อนนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนใหม่ <laughs> ชาวราศีมีนนะคะ หรือว่านะคะรอให้ราคาทองมันลดลงก่อนแล้วค่อยซื้อก็ได้ เรามาดูนะคะว่าไพ่แต่เออไพ่ยิปซีนะอยากจะแนะนำอะไรให้กลุ่มชาวราศีมีน การที่แบบชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะเดินทางไกลนะไปต่างจังหวัดต่างถิ่นแดนได้นะคะ ก็ต้องนะมีความที่แบบเหมือนวางแผนเรื่องของการเงินก่อนเนาะนะคะ ค่าน้ำมันนะค่ารถนะค่าใช้จ่ายจ่ายให้หมดก่อนนะคะ เหลือยังไงแล้วค่อยไป ถ้าแบบว่าไม่เหลือค่าน้ำมันไม่เหลือค่ากินหลังจากที่ไปเที่ยวแล้วเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะเครียดเรื่องเงินนะคะ จะไปต่างจังหวัดจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยนะต้องดูเงินก่อนนะคะ แบ่งสรรปันส่วนการใช้จ่ายอ่ะเงินกองนี้ค่าเติมน้ำมัน เงินกองนี้เอาไว้เลี้ยงข้าวพ่อเลี้ยงข้าวแม่ไปเที่ยวทำบุญนะแล้วก็เงินกองนี้นะหลังจากไปเที่ยวแล้วเราต้องเอามาซื้อกินซื้อใช้นะกว่าที่เงินเดือนจะออกเนี่ยนะถ้าวางแผนดีชีวิตก็จะมีความสุขนะคะไพ่เป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางให้กลุ่มชาวราศีมีนและชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนเมษายนขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ